โอเคครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอเพื่อนสมาชิกนะครับในสนามมาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแล้วก็แฟนๆก๊อกเป็นของเล่นใหม่แล้วก็ ตัวเนี้ยจะให้ดูทรงก่อนนะครับ คนเห็นก็เข้าใจว่าเป็นก๊อก 43 ถ้าดั้มสั้นอย่างนี้ก็เป็น 43 ธรรมดาถ้ายาวหน่อยก็เป็น 43X แต่ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นก๊อก 42 ครับเป็นลูก.380 นะครับ.380 คืออะไรนะครับผมจะให้ดูอย่างนี้ ลูก 9 มม ธรรมดาเนี่ยจะเป็นลูก9คูณ19นะครับหรือนี่คือ9คูณ19นะครับตัว 9 มม ธรรมดานะครับส่วน.380 เนี่ยคือ9คูณ17หัวกระสุนเท่ากันไหมเท่ากันนะครับถ้าเอาปืน 9 มม มาเนี่ย เรายัดเข้าไปเนี่ยก็380ก็เข้าได้จริงๆมีปืน3ขนาดที่หัวกระสุนโตเท่ากันคือ.380 9คูณ17นะครับมันจะสั้นกว่า ส่วน9คูณ19ก็คือ9 มม แล้วก็มีตัวหนึ่งจะยาวกว่านิดนึงคือ9คูณ20 21นั่นคือ.380นะครับอันนี้ละไว้ที่เข้าใจนะครับ ตัวเนี้ย มันมีความรู้สึกว่า คนจะใช้น้อยเพราะว่ายุคก่อนนี้สักประมาณ 10-20 ปีที่แล้วถอยหลังจากเนี้ย ค่ากระสุนแพงบอกตรงแล้วก็ สนามยุคนั้นยังไม่แพร่หลายนะครับมาดูใกล้ๆคือสนามไม่แพร่หลายเนี่ยแล้วกระสุนจะแพงมาก ยุคก่อนนั้นเนี้ยกระสุนกล่องหนึ่ง 2,000 กว่า2 ถึง 2,000 อัพแล้วก็เวลาซ้อมคุณก็ไม่มีลูกซ้อมไปสนามต่างก็ไม่มีแต่ตอนเนี้ยเริ่มแพร่หลายแล้วก็ พลิกความคาดหมายโอเคนั่นมาพลิกความคาดหมายหมายความว่าผมถามเจ้าของปืนเนี่ยบอกว่าสามารถหากระสุนซ้อมได้ กล่องละ 1,200 โดยประมาณเหลือเชื่อเลยซึ่งเป็นผมเองเนี่ยฟังแล้วเหลือเชื่อเพราะว่าคนที่ไม่ใช้380เนี่ยคือหลบค่ากระสุนที่มันแพงแพงมาก คุณจะต้องใช้ลูกจริง กล่องหนึ่ง 2,000 กว่าแต่ถ้าคุณซ้อมลูก380แล้วราคา 1,200 เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้ถือว่า แล้วทีนี้มาตลาดไทยที่มันขนาดนี้มันได้รับความนิยมน้อยเนี่ยเพราะว่าตัวนี้แหละตัวปัญหาก็คือตัวค่ากระสุนเพราะว่าเวลาซ้อมทีเนี่ย จนไปเลยค่ากระสุนบวกแล้วบวกอีกก็แพงกว่าปืนนะครับงั้นมาดูตัวปืนใกล้ๆนะครับ ขอเป็น ตัวที่แม็กที่แถมมาเนี่ยเป็นแม็ก6 นัดนะครับเป็นแม็ก6นัด1 2 3 4 5 6แม็ก6นัดนะครับแล้วก็เวลาตกไปเนี่ยก็สวยงามนะครับแล้วก็ระยะตรงเนี้ยเรียบร้อยดีแต่ตัวนี้อย่าไปซีเรียสเหมือนก๊อก19นะครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาไม่มีปิดกลางฝุ่นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำมานะครับถ้าก๊อก19นี่เขาทำมาแล้วก็แฟนก๊อก19ก็ปวดหัวไปตามกันนะครับแล้วก็เรียบร้อยดีส่วน ลายกันลื่นเนี่ยก็ทำสักๆปืนระดับนี้เนี่ยแรง recoil ก็ไม่ได้เยอะนะครับเป็นปืนพกซ่อนแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า off duty ก็คือหลัง นอกภารกิจนะครับ ส่วนตัวปลดเนี่ย ตัวปลดแม็กเนี่ยก็ เท่าๆกับพวกก๊อก Gen 4 Gen 5 นะครับ ใหญ่ใหญ่นะครับปลดง่าย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนคำว่าก๊อกนะก๊อก 42 USA ตัวนี้ผลิตที่อเมริกานะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันก็คือปัญหาภาษีนำเข้า เพราะว่าถ้า นำเข้าจากออสเตรียโดยตรงเนี่ยก็จะบวกค่าภาษีแล้วไปแข่งตลาดใหญ่ในอเมริกาไม่ได้นะครับ แล้วก็บอกขนาดนะครับ.30 .380 auto serration เป็นตัวตรงนะครับ มีเฉพาะด้านหลังนะครับ ศูนย์นี้ศูนย์เดิมไหมครับ ศูนย์เดิมเนาะศูนย์มาก็เป็นศูนย์เดิม ก็เป็นศูนย์ที่ค่อนข้างจะเล็งง่ายถ่ายตรงศูนย์นี้นิดนึงนะครับ ถ่ายตรงนี้บริเวณนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนะครับ จังหวะเล็งเนี่ยก็เป็นศูนย์เดิมมานะครับ ก็ไม่มีอะไรด้านนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไกเป็น safe action นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มาก็เป็นสมอล็อกเข็มก็ค่อนข้างจะใหญ่ตามสไตล์ก๊อกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาส่วนเขามีซื้อแม็กเสริมมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นแม็ก10 นัด ก็ดูสวยสวยแปลกตาดี ดูนึกว่าเป็น 43x แต่จริง ๆ มันก็คือ 42 เดี๋ยวผมจะลองถอดดูด้านในนิดนึงนะครับ ว่าด้านในเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวปลดคันค้างสไลด์เดี๋ยวผมจะลองปลดดูนะครับ ว่า จะง่ายหรือยากนะครับแป๊บนึงนะครับ ขอทีนึง ครับ ก็นิดนึงถ้าปลดอย่างนี้แต่ผมลองนะครับ ถ้าปลดอย่างนี้แนะนำว่าดึงดีกว่า ดึงดีกว่า ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็อาจจะนิดนึงครับ เพราะว่าแน่นอนปืนเขาเล็กเนี่ยเขาดีไซน์ช่วยแล้วเขาดีไซน์ช่วยด้วยการดีไซน์สปริง2ชั้นสปริง2ชั้นเนี่ยประโยชน์ของสปริง2ชั้นคืออะไรรู้ไหมสปริงชั้นที่1เนี่ยข้างแรกมันใหญ่มันเวลายุบตัวเนี่ยมันจะให้ยุบง่ายก่อนแล้วก็มาตึงด้านหลัง คือเขาช่วยแล้ว แต่ว่า ก็มีความรู้สึกหนักอะหนักกว่าปืนขนาดใหญ่แหละแต่ว่าแล้วก็อย่างคือปลดค้างสไลด์เนี่ยค่อนข้างจะชิดนิดนึงแล้วก็ลื่น เวลาเราดึงก็อาจจะต้องใช้วิธีดึง ดึงนะครับ แต่ก็หนักนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดดูว่า ข้างในเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ อย่างที่ว่าครับเขาเป็นสปริง2ชั้นโครงสร้างภายในเนี่ยก็เป็นเดิมๆของก๊อกนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ย่อส่วนมานะครับ โครงสร้างเขาก็ ไม่มีอะไรปกติดีนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวปลดทางสไลด์เนี่ยมันจะชิดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นปืนพกซ่อนไงพกซ่อนมันจะออกมานอกจากตัวปืนเนี่ย มากไม่ได้ เพราะมันจะเกี่ยวเสื้อผ้านะดังนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแหละ ปืนแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นปืนกระบอกที่2ที่3ไปแล้วไม่ใช่กระบอกแรก แล้วก็คนที่ใช้เนี่ยต้องผ่านการฝึกหรือว่ามีความเชี่ยวชาญที่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนสปริงเนี่ยเป็น2ชั้น2ชั้นเนี่ยเขาดีไซน์เพื่อให้ มันนิ่มช่วงแรกนิ่มช่วงแรกแล้วก็มาตึงด้านหลัง แล้วก็ลำกล้องก็หนาดีนะครับ แล้วก็ผมลืม ดูตอนปาดให้ผมดูนิดนึงนะ ปาดสไลด์ช่วงนี้ก็สูสีกับก๊อก Gen 5นะครับ19 Gen 5ก็ ไม่ได้ปาดมากเพียงแต่ว่าใช้ระดับนิดเดียว แล้วก็ใช้ ใช้ตัดจังหวะนี้นิดเดียวแล้วก็ลดตัวลงนะครับ แล้วก็ จำลองก๊อก19ลงมาเลยครับ ก็ไม่มีอะไรเรียบร้อยดี แล้วก็สมอก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ผมดูสมอนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองยิงนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวจะทดลองยิงนะครับ ช็อตแรกเนี่ยจะขอเป็นลูกซ้อมก่อน ลูกซ้อมตัวเนี้ยมาดูนี่ น้ำหนักหัวกระสุนเนี่ย 95 เกรนนะครับ 95 เกรน ก็ถามว่ากับ 9 มม เนี่ยมันก็ห่างกันนิดนึงห่างกันนิดนึงแหละ 95 เกรน แล้วก็ จะลองดูว่าสัก4นัดนะครับ ว่าปฏิบัติการปืนไงจะใส่ไปแม็กละ2นัดนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่รู้แม้กระทั่งยุคเนี้ยมันไม่แพงก็จริงแต่เจ้าของบอกว่าแม้กระสุนไม่แพงแต่ยังต้องสั่งเป็นบางสนาม มันก็คือปัญหาเดิมของสูตร380เขาแหละ อันนี้จะแม็กที่มากับตัวนะครับแม็ก6นัดนะครับ แล้วก็ส่วนแม็ก10นัดเนี่ย ก็ไปซื้อมาแหละแต่นี่อยากดูว่า มันเป็นแม็กจากภายนอกอ่ะมันจะโอเคไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วก็ บอกก่อนนะ อันนี้เป็นการยิงครั้งแรก save หูกันแล้วนะครับโอเคเป็นการยิงครั้งแรก แหมเขายิงกันผมก็เป็นมนุษย์ประหลาดต้องไกลหน่อยขอแสงหน่อย โอเคเจอแสงแล้วเพราะว่าผมทำปืนเขาเสียชื่อมาอะไรก็บอกแล้วยิงใกล้มันไม่เข้า เพราะว่ามองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นเป้าเงาดำนะครับ ก็ทดสอบดูนะครับ2นัดนะครับ ดูปฏิบัติการปืนนะครับ ก็พอเอาจริงๆมันก็ไม่หนักนะอันนี้มันอาจจะตอนเป็นจังหวะที่เรายืนนะครับ ลองด้วยมือซ้ายก่อนนะครับ ขอใช้สมาธิหน่อยเพราะว่าผมไม่คุ้นเคยเขาไม่อยากทำให้เขาเสียชื่อ แต่ก๊อกกับเขาดีนะครับ เข้าไปที่ 11 นาฬิกานะครับ ต่อมายิงด้วยมือขวานะครับ เพราะว่ากระสุนก็แพง เวลาลองก็ต้องลองกันนิดๆหน่อยๆอย่าไปลองเยอะนะครับ ยิงด้วยมือขวานะครับ เข้าไปที่ 7 นาฬิกา อันนี้หลุดมือนะครับ จังหวะผมยังไม่ได้ไกลเนี่ยหลุดดีมากนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นไม่ค้างสไลด์ผมดูนิดนึงนะครับ ตะกี้ไม่ค้างสไลด์นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนแม็กที่ซื้อมาภายนอกนะครับ เดี๋ยวจะลองดู ก็ตามด้วยมือซ้ายก่อนนะครับ มาถ่ายด้วยมือซ้ายก่อนครับ แล้วก็ผมจะลองปลดนะครับ ก็นิดนึงปลดก็ออกแรงนิดนึงถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็ต้องตั้งใจยิงเขาหน่อยครับเดี๋ยวมันเสียผมด้วยครับ ลงมาล่างครับ หน้า มันอาจจะว่าความเราไม่คุ้นกล้ามเนื้อเพิ่งจะตื่นเขาหลับมาทั้งวันโอเค ยิงด้วยมือขวานะครับ โอเคมาดูครับ บีบออกหมดเลยนะ ระยะเนี่ยประมาณสักเกือบ15 เมตรครับแต่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนอย่างนัดเนี้ย อันนี้คือนัดแรกของมือซ้ายนะครับแล้วก็นัดที่2คือมือขวาแล้วส่วนนัดที่3มือซ้ายเนี่ยซึ่งเป็นแม็กยาวตัวนี้นะครับ ผมอาจจะ คือจริงๆถ้าเราจะยิงปืนแล้วเวลารีวิวเนี่ยเราต้องไปยิงปืนเหมือนกีฬาทั่วไปอ่ะเราต้องวอร์มกล้ามเนื้อให้มันตื่นก่อนแต่ทีเนี้ยผม เพิ่งยิงนัดแรกเลยในการเข้ามาสนามนะครับแต่ถ้าเราคุมได้เนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้ลำกล้องสั้นนะครับแล้วก็เราสามารถยิงได้15 เมตรเนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าใกล้กว่านี้มันเข้าแต่พอดีสนามเนี่ยเป็นสนามในร่ม มันยิ่งยากกว่านี้แต่ถ้าผมเข้าใจว่าถ้ายิงในร่มถ้าสัก10 เมตรเนี่ยที่ยูทูบเบอร์เขายิงกันเนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะครับปืนปฏิบัติการได้ดีนะครับโอเคประมาณนี้ขอบคุณครับทรงปืนก่อนทรงปืนเนี่ยถ้าเกิดเป็นแม็กสั้นเนี่ยก็จะโอเคนะเดี๋ยวผมทดลองเก็บในกระเป๋านะครับทดลองนะครับ ก็หาย เดี๋ยวผมจะลองนะ ก็หายไปเลยนะครับ อันนี้ครับ ก็จะไม่เห็นว่ามันมีปืนอยู่ในกระเป๋านะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยก็คือมันก็คือเป็นปืนที่พกซ่อนนะครับไม่แน่ใจว่ากระเป๋าเสื้อจะได้ไหมผมทดลองนะ ถ้ากระเป๋าเสื้อถ้าเป็นเสื้อสูทอ่ะเข้าใจว่าใส่เรียบร้อยดีนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นแม็กเวลาเราพกเนี่ยเราก็ใช้แม็กเล็กนะครับแต่ถ้าแม็กใหญ่เนี่ย ด้านหลังเขาก็สวยงามนะครับประมาณนี้นะครับมานั่งสรุปกันนะครับบังเอิญว่าผมเนี่ย อาจจะยิงปืนมาเยอะไกเขาหลุดเนี่ย คือเขาย่อส่วนมาจากก๊อก19ไกเขาหลุดเนี่ยก็ มันมีตื้อๆนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะปืนระดับเนี้ยดูที่เป้าปืนระดับเนี้ยเขายิงกันแค่10 เมตร10 เมตรต่ำลงมาแต่ผมไปยิง15 เมตรนะครับ ประมาณทัก3 นิ้ว3 นิ้วเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ที่คะแนน 10.98 อยู่ที่คะแนน8 คะแนนของเป้าเงาดำนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ recoil มีไหม บอกตรงว่าตอนยิงไม่รู้สึกนะครับ รับ recoil ที่เข้ามาที่ง่ามมือเนี่ยไม่จะไม่ค่อยรู้สึกแล้วก็ปฏิบัติการได้เรียบร้อยดีทีนี้มีเพื่อนสมาชิก เจ้าของปืนบอกว่ายิงแล้วติดขัดเนี่ยเข้าใจว่า ช่วงที่ปืนถอยอ่ะแล้วถ้าเรายังไม่คุ้นเคยกับปืนเนี่ย เวลามันสไลด์กำลังวิ่งถอยเนี่ยเราถอยนิดนึงเนี่ยมันทำให้แรงต้านของ recoil spring เนี่ย มันไม่พอไม่มีแรงต้านก็จะทำให้ปืนติดขัดเคสแบบนี้ผมเจอใน ปืนก๊อก19ลูกสาวเนี่ยอายุ12 ขวบ มายิงก๊อก19เนี่ยติดทุกนัดเลยแต่พอผมยิงเนี่ยก็ไม่ติดแต่พอให้เขาไปยิง CZ 75C เนี่ยซึ่งตัวปืนมันหนักกว่า จังหวะที่เขากำลังจะถอยเนี่ย ปืนมันปฏิบัติการ cycle ของปืนอ่ะมันจบก่อนมันก็คือจะไม่ติด ก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ปืนที่ติดบางทีมันไม่ได้ติดเพราะว่ากระสุนหรือเพราะว่าปืนบางทีติดว่าผู้ยิงเนี่ยไม่ได้ให้ความคุ้นเคย ถามว่าไว้ใจปฏิบัติการได้ไหมตอบว่า perfect นะครับในเมื่อและอย่างคือก๊อกเนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาเกิน 40 ปีแล้ว ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ปืนระดับนี้ไม่ได้จะไปทำร้ายใครนะครับ มีไว้ป้องกันตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ กับสิ่งที่ได้มาขอบคุณครับ